สวัสดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ้เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้า กำลังจะไปหาเจ้ศรีครับพี่น้องเอ้ย นางว่าให้แม่นหมากกระถินนำ ไปกินอันนั้น โอ้ย ทำไมสูงแท้ จะแม่นได้บ่ล่ะ มันสูงสูง ทำไมมันสูงเหลือเกิน ไม้ก็อยู่ใกล้ๆ ไม้ก็อยู่ไกลเหลือเกิน สูงแท้ เอาทุนบ่ล่ะ ก็หมากถินไปกินกับอันแกงหน่อไม้นั่งว่ะ โอ้ย เกี่ยวกับ โอ้ย มันสูงโพด มาแม่ โอ้ย โอ้ย อย่างกระเบิดกอเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย หามามัดก่อน เสียลายสันไหนก็กินเนาะ ก็จะมาแก้มพอ พอแล้ว หลายหลาย เจอกันที่บ้านเจ๊ศรีนะคะ ได้หอบหนึ่ง <laughs> กระถินแก่ จะไปกินกับแกงหน่อไม้ นางสิแกงหน่อไม้มื้อนี้ นางก็เลยโทรเอิ้น ก็เลยสิขึ้นไปกินแกงหน่อไม้กับนางศรีก่อนนะคะ เจอกันอยู่บ้านเจ๊ศรีเด้อค่ะเด้อ น้ำมาอยู่นะ ไป ถึงแล้วจ้า โอ๊ย ปิดประตูให้นางก่อน ร้อนจุงเบย นี่แม่งัวนี่ก็จักมาเฝ้าอีหยังโอ้ย ยังบ่ได้แล้วอยู่แกะหน่อไม้น่ะ อุ้ย
ถ่ายจะมาแกะก่อน ได้อะไร
ก็หมากกระถินไง
กระถินจะมากินกับอะไร กับแกงหน่อไม้เหรอ
เออ ก็บอกว่าให้เอาเก็บ ผักคากับเขาเก็บเบิดเลย
บ่ได้อยู่ ผักคาซื้อ นางว่าสองมัด นี่มันบ่แล้วจักเทื่อนี่ ท่านี่ยอบแล้วยอบอีก
แกมันเอามาใส่
ซื้ออยู่บ้านนาโพอ่ะ
จักร้อยหนึ่ง
120 บาท
2 โล
เนี่ย ส่ำเนี้ยแหละ
เอาไปติดเบิ่งนี่ได้โลหนึ่งอยู่บ่
โอ้ย มันไปแกะแล้วมันสิได้ส่ำใดเนาะ
ก็ได้โลปลายเนาะ
ไผโทรมาอีกแล้ว
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ เจอ
ว่า ฮะ เอาน้ำเตี้ย เอาน้ำเตี้ย 2 โล โอ้ย ช่างโทรศัพท์นี่ดิ
โอ้ย สัญญาจะปิดยังบ่สุก ไปต้มไปต้ม แกะแล้วก็ได้
ได้ยินบ่ โอ้ย นั่งดิ
สัญญาณมันบ่มี
โทรเข้าอีลิซี่ดู มันบ่ได้ยินเครื่องนี้นะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ซุมมาเฝ้ายังบ่งัวเนี่ย มา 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 สุดแม่ได้ไว้สิแล้วแล้ว ลูกก็ไม่แกงก็พี่น้องเอ้ย ทุบมามันบวบวบ ทุบหน่อไม้ก่อน โอ้ย ผมนี่กะปิดหน้าปิดตาเองเด้ วันนี้มากินแกงหน่อไม้บ้านเจ้ศรีแล้วค่ะ วันนี้บ่ได้ไปไสอีกแล้วค่ะ
นะครับ
ฮะ
ไปกดน้ำเพื่อนไป
ไป ไม่ใช่ยังกระดกกระเรียนพี่ไอ้ เอาไปเท
ข่อยก็กดก่อนก็จะข่อยขี้เดียงเลยหัวข่อย
เอาไปเทไว้มั้ง
โอ้ย บัดนี้
ไปเทไว้หนึ่ง
เอาเทไว้ใส่ข้าวเบื่อเนาะ
โอ้ย เทไว้โลดให้หมอนะ เอาหม้อมาเทใส่ โอ้ย
อยากรู้ว่า
แกงหน่อไม้ เต็มหม้อ โอ้ย
อันนี้ถูกใช่ไหม อยากรู้ว่าเนี่ยมาเบิ่งที่เต็มหม้อ
ข่อยว่าอยู่จะขึ้นมากดยังกระดกกระเดียด
เอาไว้ใส่ข้าวเบื่อนี่
เออ เอาไว้ใส่ สิเฮ็ดหยังก็จะ เอาจะใส่เป็นนัวหยัง
เอ้า ก็ใส่แต่ว่าต้ม
โอ้ย บ่ทันได้อีหยังดูใส่ต้มเลย ใส่น้ำเลย
ล้างแล้วบ่
ล้างยัง
เอาไหม
ยัง
ยังบ่ล้าง ทุบแหละ
ล้างยังบ่ได้เป็นหน้าแกะออกมาจังนี้ ราคาคันสิเล็มเอาก็มีอยู่หน่อยนึง ก็คือว่าสิ
แต่คือบ่ได้มาใส่หลายๆ มันแซ่บไปเฮาว่าผักขา ใส่ผักขาหลายๆ
มันกำลัง มันกำลังมาแตกเนาะ
เว้าแล้วก็เอาไว้กินกับตำนะสาว ผักขาน่ะ
ไปกินกับตำต้นมันสูนแห้ง ไปกินกับตำ เพราะพี่ไอ้กดอันน้ำมันจะเต็มหม้อมันคือ
ต้ม
ไปสิโกดมันยังกระดกกระเดือ
ข่อยกดเบิ่ง มันจะไว้กินกับตำมัดหนึ่ง
อันยอมบ่
มันคือกลมแท้
กลมลงกดบ่ ก็บ่กลมนะ
โอ้ย หาแนวอยู่แนวกินพี่น้อง
สูนแห้งดีเนาะ
พูดเรื่อง
มันบ่คือผักขาที่เขาปลูกเนาะ อันนี้ผักขาบ้านกับผักขาปลูกมันต่างกันเลย ผักขาบ้านผักขาปลูก เอาผักขาเขาปลูกมันก็อีกแบบ
กับผักขาตัวไหนเขาสิบ่ปลูกเอ้ย
ก็เขาปลูกแหละ แต่นี่มันเป็นผักขาแบบผักขา
มันห้าหนึ่งง่ายตาย
ตื่นมากกับได้ร้อยนะ
อันใด
ตื่นมากกับได้
เออนะ
คันสมมุติเจ้าข้ามฟากไปเนาะ มันก็จะได้ แต่ค่า โอ๊ย ว่านะ บ่ได้กินแต่ยาค่าเฮือนก็เป็นพันแหละ อ่ะ สี่คนก็
เออนะ ให้ไปนะ
ทอนเลยนี่ คันว่าเลิกไปหาหมอเลยน้อยหนึ่ง มันก็สมน้อยหนึ่งโลด จะปอดห่อหาหัวปอดมันหา
คันที่จริงถ้าบ่ข้ามไปไปหาหมอเนาะ เป็น แต่เฮาผู้นะ เฮาว่าเฮาสิบ่ได้ไปดอกฝั่งไทยเนาะ เมือง
ไปมันสุดเลย
เดี๋ยวก็ไปให้มันสุดคือ
มันบ่ไป
เนาะ เพราะว่าบ่ไปเพราะว่า
หาอยู่หั่นเนาะ
ทำไมไม่มาฝั่งไทย
มันบ่ไปเพิ่นคาอยู่หั่นแหละ มันยัง
บัดนี้ไปตรวจปัญหากับบ่พ้อบัดนี้ เฮาก็ตรวจหาโรคบ่พ้อ เฮาก็ไปหาหมอผีบัด เอาให้สุดค่ะ
คันสิเว้าก็โรคอันนี้หากว่า โรคอันนี้เพราะว่า โรคแบบนี้หั่น เพราะว่าข้อยก็เคยเจอกับโตแต่ก่อนนะ ก็คนมาขอข้าวนี่แหละ เว้าง่ายๆ นะ มาหาเลาะขอข้าวเลยเร่ร่อนพากันมา จังสิมาขาย ผัดเข้ามาในเฮือน เข้ามาแล้วบัดนี้ กับคนที่มาหาขอหาหยัง เขาผัดเป็นผีปอบหั้นนะ เว้าง่ายๆ ครับ
มีของ
มีของ ผัดมาเข้ามาเฮ็ดข่อย ข่อยก็เจ็บเป็นอาทิตย์เนี่ย คือนางเป็นป่วยหั้นแหละ ไปตรวจใช้ก็บ่เห็นคือกันน่ะสาว ไปฮอดเมืองคงจนไปนอนใส่น้ำอยู่โรงหมอก็เท่าใดมื้อ จนว่าเสียเงินนั่น จนติดหนี้ติดสินเขาแหละเนาะ แต่สมัยก่อน พ่อข่อยน่ะจนว่าไปหาเอาเงินนำเขา
กินไข้กินยา
มันก็บ่เซา เฮ็ดจั่งใด๋ซั่น บัดไปเบิ่งทางนี้ พอบ่ว่าทางนี้
เบิดมื้อไข้อยู่หั่น โอ้ย กูก็บ่เคยเบิดว่ะ
บัดไป ไข้ ผัวหาย
ไข้บ่ให้นอน บัดนี้นอนก็บ่นอน กินยานะ
กินยา มันก็ลดแน่เนาะ แต่ก่อนเนาะ
บ่ อย่างน้อยมันก็ต้องนอน แต่ว่าเขา อันนี้บ่ได้มีอยากนอนจักนี้
คือสิได้อยู่บ่
ตาค้างลอกๆ อยู่
ยังเพิ่นบ่จักเชื่อ แต่เชื่อเนาะ
เฮากับมันหาย เฮากินยาแล้วมันบ่เซา เฮ็ด
ทางอันอื่นเขาเจ้าก็อยู่เนาะ อยู่ในเมืองหม่องที่มันเจริญ เขาเจ้าก็อาจสิบ่เชื่อ แต่ว่าบ้านนอกบ้านเฮานี่ยังแบบ เรื่องของแบบตาบ่เห็นนี่มันก็
มันมีหลาย มันมี
นี่หั่นแหละ
เรื่องไสยศาสตร์เขาเจ้าผู้อยู่แบบในเมืองใหญ่แบบมันเจริญแล้ว
เว้าง่ายๆ ซะ ถ้าลงไปทาง
แต่ทางเจ้าแห่งหลาย
ถ้าลงไปทางใต้บ้านข่อยพี่น้อง ทาง
แห่งหลาย
ไปแล้วนะ เห็นกับตาโลดนี่
เนาะ
เออ เห็นกับตาโลด เออ บอกว่ามันบ่ได้เห็นแบบนี้แต่มันเห็นกับตาโลด
แขวงเฮานี่ก็ปานใด
มันหลายแต่ทางนั้น
หมดหมู่บ้าน พวกเขาเล่นของน่ะ ยามมีงานบุญน่ะ เขาลองของกันน่ะ
แต่ไปร้านนี่ก็เอาเด้อ
ซักแดดๆ เขาโลด
ใช้เกิบ ใช้เกิบนี่พริกนี่ก็ยัง
เกิบมันก็ต้องคือขึ้น
แต่ก่อน
ก็ไปหาถอดกบทุกสิบอก เออ อยู่แถวตลาดบ่ได้เด้อ
มันบ่ได้เป็นตาอยากไปเด้อ หม่องที่ว่าชนบทกันดารกันดาร โอ้ย บ่ได้เป็นตาอยากเสี่ยงไปเด้อพี่น้องเอ้ย ทางลาวหั่น เขาลองของ
ขนาดเขาสาละวันข่อยยังเอากระเทียมใส่อยู่ในถุงเสื้อ
เสี่ยวคุณน่ะ
เท่าใด
เขามีเสี่ยวนะ เสี่ยวแซ่บผู้ใด
แม่นบ่
มา
เจ้าคือบ่ลงไปหลิ้นนำเขา
บ่ได้ไปหานางเทื่อ พ้อกันแต่อยู่กรุงเทพฯ เสี่ยวแล้วก็บ่ได้แม่นที่นั่น แม่แหกให้
สมัยแต่กี้เป็นนักข่าวแขกกับเสี่ยว อุ้ย ห่า มึงไปว่ามีเสี่ยวข้อเข่า
บ่ได้แม่นของเขาเว้ย นางนั่นนางไปกรุงเทพฯ เออ มาแล้ว ไปเห็นแม่ฉันตำหูก แล้วก็นางก็เลยไปตำหูกนะ กะแม่ฉันก็เลยคิดฮอดฉัน แล้วก็เลยก็ โอ้ย ว่าอันลูกคือกัน กระเทยกันเด้ ก็เลยแหกเสี่ยวให้ ก็ไปพ้อกันอยู่กรุงเทพฯ แล้ว ห่ามเอ้ย
หมู่หลายอยู่เด้ กระเทยมีแต่กระเทยบ้านนาอูนี่
สงกรานต์
ไปพ้ออันไปเฮ็ดแสดงอิทธิฤทธิ์ให้กูเห็นว่า
แสดงอิทธิฤทธิ์
น่าคิดของมันเลย ฉันก็บ่ฮู้เนาะเฮ้ย แก้วอันใส่เหล้านะ นี่แก้วย่ำกกวด ว่าปากมึงบ่เหลืออะไรเลย บัดนั้นซื่อๆ อยู่ปากมึง
ย่ำแก้วนะ
ย่ำแก้ว
ของเลยเนาะ ขนาดเด็กน้อยเด็กเขาว่า
นะ
เดี๋ยวเมื่อพระล้านนี่สาป่าย โอ๊ย มันแดด
คิดของ
มันแดด มันหามน้องนะเขาห่ม คือเก่งแต่เขาเด็กน้อยได้หั่นน่ะ แต่เกิดมาเนาะ เขาน่ะลูกเต้าเขาก็
โอ้ย นี่เนาะ เขาก็มีโลด เขาก็มีโลดเนาะ
เขาว่า
เขาก็คือบ้านนั้น เมียอันอ้ายอันบ่าวเอื้อเด้
โอ้ย หักอีกได้เล็บนะ
จำ ยังเล่าเขานี่มีเครื่องสำคัญเนี่ยก็ไปว่าอยู่เล่าเขาเขาว่า
หักแล้ว
คนคือเฮาไปซ่องเล่าเขาเล่าน้ำเว้ย
พี่อ้ายเอ้ย
จังบักกองดอง
เป็นตาย้านเลย เขาใส่ซิลิโคนบ่
บ่ละ โอ้ย
มันสิเล็บหักอีกแล้ว แกงหน่อไม้เลยละ กินข้าวโพดอันแขว่องกับเบิด
อะไรหน่อยบ่
ผักงัว
และพี่น้องเจ้าที่อยู่บ้านโนนข่าบ่ได้ติดต่อกันเลยบ่นะจ๊ะ
ก็มีแต่หลานอยู่หั่นนะ
บ่ได้ติดต่อกันเลยบ่
ก็ติดต่ออยู่ ก็โทรอยู่
จักคนกับลูกเรานะ
สอง
บอกว่าสองคน
สองคน ผู้ชายเบิด บักหนึ่งมันก็ไปเฮียนอยู่พู้น อยู่อัน
ผู้ชาย
ท่าแตง ผู้ชายเบิด บ่ได้มีผู้หญิง
โอ้ ยังติดต่อกันอยู่บ่
เออ
คิดว่าบ่ได้ติดต่อ
แล้วชื่อหยัง
บักแบงกับบักไอ้
แบงกับบักไอ้
อ้าว คือสิชื่อคือวัยรุ่นแท้
เขาวัยรุ่น
บ่ ลูกอันบ่าวเครือนั่นได
โอ้ ลูกบ่าวเครือนะ ลูกบ่าวเครือน่ะมันมีอยู่ในหั้นน่ะอยู่สามสี่คนผู้ใด
อยู่บ้านหนองคานะ
เออ มีอีสัน สังวาลย์ เวย
สังวาลย์นี่ สังวาลย์นี่เสี่ยวอีแม่
อันไหน
นั่นล่ะ
แต่สิแม่นต้องรุ่นเดียวกันก็จะ
กับมื้อบุญบ้านน่ะ ลาวก็มาทั้งผัวทั้งเมียน่ะ
คนใด
แล้วก็คนที่ขายเฝอขายพวกนั้น ร้านค้าก็ลาวก็มามื้อน่ะ มื้อ
สังวาลย์บ้านหนองคา
เออ กับบ้านหนองคา เสี่ยวอีแม่ สังวาลย์ อีตาสังวาลย์อีแม่ลาวฮู้อยู่แล้ว
ผู้หญิง
ผู้หญิงใดบ่แม่นผู้ชาย
เออ อีแม่ลาวฮู้เบิดนั่นแหละ
แล้วก็เอื้อยเวย ไอ้สมภาร
สมภารเวย <laughs> คักแม่ลาวฮู้
โอ้ย เป็นบ้าคันเลย
โอ้ย
เจ้ากับพี่น้องหลายอยู่เนาะ เจ้า
เอ้า ก็ลูก
ทางนั้นน่ะ ถ้าเมือจังซี่สิจำกันได้บ่
ก็จำได้ รถมันก็ง่ายๆ จังได้เพาะกัน มันสิว่าง่ายกันเนาะ
รู้จักกันแต่น้อย ถ้าเขาเจ้าเกิดอยู่พุ้น
บ่ เกิดอยู่พี้
เกิดอยู่
เกิดอยู่พี้ แต่ไปอยู่พุ้น
เกิดอยู่พี้
บ้านแม่บ่อยู่พุ้น
บ้านแม่
อ๋อ
แม่น่ะอยู่พุ้น
แล้วเราตายอยู่ไหน เราตายอยู่พี้
ไผ
บ่เมียเรา
เมียเรายังบ่ทันตายได
แล้วปากันซื่อๆ
เออ แล้วปากัน
อ๋อ
ปากันจะไปเอานายผู้ไทยนี่ ปามันกับปูนน่ะอยู่บ้านหนองคา บ้านหนองคาเนี่ยก็เมียที่สองได
คือเมียหลาย
เมียที่หนึ่งอยู่บ้านนาโมจะว่า
แต่จะลูกอยู่
ก็ได้สองคน
เอา
ก็เอ้ยเนื่องก็อีก
เออ ที่มาอยู่น่ะ
เออ
เราจักปีอาจารย์
โอ้ย
โอ้ย ก็อ้าย อ้ายยายกบเฮ้ย
กบ อ้าย
ยายกบก็ 70-80 เลย
เรายังมีชีวิตอยู่บ่นี่
บ่ เราเสียแล้ว
เราเสีย
ก็นี่ดี พ่อใหญ่บักโชคนี่ดี
อ๋อ
พี่น้องกองกลาง
เรามากันยามเยอะแต่พี่น้องเอ้ยค่ะ ก็เก็บภาพไว้สักนิดก่อนเด้อค่ะ คือมากินแกงหน่อไม้ แต่ว่าบ่ทันได้กินดอกค่ะ เดี๋ยวเรากินแกงหน่อไม้แล้วก็สิหาเล่นกันอยู่แถวนี้แหละค่ะ อาจจะลงไปพุ้นละ
กินส้มเลย
ก็หากินส้มไล่ส่งไล่สดอะไรจักหน่อย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า